เค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TNK Studio วันนี้นะครับกลับมาการถ่ายคลิปครั้งใหม่นะครับ ถามว่าทำไมไปไหนมา ไม่มีคอนเทนต์ที่จะลงพอดีว่า มันไม่รู้จะลงอะไรมันเขาเรียกหมด passion อะเนาะโอเค ไม่ว่ากัน วันนี้นะครับมากับแปลกแหวกแหวกแนวนิดนึงนะครับกลับมากับฉากเขียว ซึ่งไม่ได้ใช้นานมากเหมือนกันเลยเนี่ยเลยรู้สึกเขินๆฉากเขียวที่ไรเลยเนี่ยเพราะไม่ได้ใช้นานโอเค ไม่ใช่ประเด็นวันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการเข้าร่วมการประชุมบนแอป Google Meet นะครับผม แอป Google Meet เป็นแอปเข้าร่วมการประชุมหนึ่งนะครับ เหมือนกับ Microsoft Teams เหมือนกับ Line Group เหมือนกับ Facebook Messenger แต่ Google Meet เนี่ย มันจะดูเป็นแบบ professional มากกว่าเนาะโอเค โดยเรานะครับจะแบ่งช่วงเวลาเป็น2ช่วงเนาะ โดยเราจะให้ช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงของอาจารย์วิธีการสอน ช่วงที่ 2 วิธีการเข้าเรียนเนาะ โอเค ทีมงานใส่เวลาไทม์ไลน์ให้ตรงนี้เลยนะครับ แต่เวลานี้ถึงเวลานี้เป็นของอาจารย์ แต่เวลาตรงนี้ เวลาตรงนี้ถึงนักเรียน โอเค ไปเริ่มของอาจารย์กันเลย โอเคนะครับ มาเริ่มต้นของอาจารย์นะครับ ของอาจารย์วิธีการง่ายมากเลยนะครับ ให้เข้ามาที่เบราว์เซอร์สักหนึ่งตัวสำหรับอาจารย์คนไหนที่ไม่มีเบราว์เซอร์ มันก็ต้องมีนะบนคอมพิวเตอร์ นี่นะครับให้ไปดูที่ Google Chrome หรือไม่ก็เปิดเบราว์เซอร์ที่ท่องอินเทอร์เน็ตได้นะขึ้นมา เข้าใจเนาะ เมื่อเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้ว พิมพ์ไปว่า google.com นะครับทำไมไม่พิมพ์ว่า googlemeet.com เลย พิมพ์ได้ไหม พิมพ์ได้ครับ แต่บางท่านอาจจะพิมพ์ผิด เสร็จแล้วนะครับ ให้มาดูที่ 9 จุดตรงนี้นะครับ 9 จุดตรงนี้เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> โอเค เมื่อยังมาที่ 9 จุดตรงนี้เสร็จแล้วจะเจอหน้าจอแอปมากมายของ Google นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาหา Google Meet เป็นรูปกล้องถ่ายวิดีโอเนาะ ตรงนี้กดคลิกเข้ามา เมื่อยัง Google Meet ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือการประชุมใหม่และการป้อนลิงก์นะครับ ให้เรามาเลือกที่ประชุมใหม่ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกเริ่มการประชุมทันที ตรงนี้นะครับ อาจารย์ต้องเช็คโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ดูนิดนึงว่าไมค์กับกล้องเนี่ยใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้แจ่มแมว เมื่อได้แล้วนะครับ มันจะถามหาให้ accept อนุญาตอะไรตรงนี้ไหมก็กดอนุญาตไป ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล้องเว็บแคมของเราขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วนะครับให้นักเรียนเนี่ยเตรียมตัว เพราะอาจารย์จะส่งไฟล์ ไม่ใช่ส่งไฟล์ส่งลิงก์มายังคัดโอเคมาถึงตรงนี้นะครับ อาจารย์จะส่งลิงก์ให้นักเรียนผ่าน Line Group หรือ Messenger Group ให้ครูเนี่ยนะครับ Copy ลิงก์ตรงนี้มาแล้วกดปิดตรงนี้ไปได้เลยนะครับผมจะขอปิดกล้องไปก่อนเนาะเสร็จแล้วนะครับให้มาที่แอปพลิเคชัน Line ผมจะส่ง Line นะครับ เข้าไปที่เครื่องสำรองของผมเนาะ อ่าน Line เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดอ่าน Line ดู นี่นะครับคือช่วงของนักเรียนแล้วโอเคช่วงของนักเรียนมา นี่นะครับอ่ะผมได้ส่งไลน์มาถึงตัวเองแล้วนี่ เป็นไลน์ Google Meet แบบนี้วิธีการง่ายๆนะครับ ก็เพียงให้เราเนี่ย ไปโหลดแอป Google Meet ขึ้นมาก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู แอป Google Meet ว่าหน้าตามันจะเป็นประมาณไหนหน้าตาแอป Google Meet เป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูใน Google Play Store โดยการเข้าที่ Play Store พิมพ์ไปว่า Google Meet นะครับผม Google Meet แบบนี้ ฮะ เห็นเนาะ โอเคนี่แหละคือหน้าตาของแอป Google Meet จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกัน เริ่ม โอเคครับอ่ะเรามาดูบนโทรศัพท์มือถือก่อนอื่นก่อนได้ผมขออัดหน้าจอก่อนแป๊บหนึ่ง ชึบอัดหน้าจอโอเค อ่ะหน้าจอมือถือของผมมาละ เมื่อกี้นี้ผมได้รับข้อความมายังไลน์ของผมนะครับเป็นลิงก์ Google Meet แบบนี้ผมก็จะกดลิงก์ Google Meet นี้มา กดมาเลย ปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วมันจะถามว่าจะเปิดตัวไหนก็ให้เรากดเปิด Google Meet ไปเลยอ่ะฮะ แล้วเสร็จแล้วถึงหน้านี้นะครับให้เราเลือกบัญชีของเราผมจะเลือกเป็นบัญชีนี้ แต่ผมขอเบลอไว้นะครับเพราะว่า กำลังบัญชีผม อ่ะ โอเค นี่นะครับก็ยังมายังหน้า Google Meet เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าแอปของ Google Meet นะครับมันจะเด้งเข้ามาอัตโนมัติแบบนี้เลย กดเข้ามา อ่าฮะแล้วก็จะเห็นหน้าเรานะครับที่เป็นอยู่กับหลังฉากเขียวเนี่ยหน้าเรา Hey say hi เราก็สามารถกดที่จะเลือกเปิดไมค์หรือปิดไมค์ได้ผมจะเลือกกดปิดไมค์ปิดกล้องเนาะเรากดคำว่าเข้าร่วม อ่ะ เสร็จแล้วนะครับไปดูที่โทรศัพท์มือถือของเด็กก็จะเป็นการเข้าร่วมแบบนี้แล้วเราจะย่อโทรศัพท์ของเด็กลงมาเรามาดูของครูก่อนนะครับ ของครูบนหน้าจอเดสก์ท็อปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเขียนว่ามีการต่อสายจาก TNK Studio จากอีกหนึ่งบัญชีให้เรานะครับกด ยอมรับอ่าฮะ โอเคเสียงออกมาแล้ว ตัวนี้ก็จะเขียนว่า TNK รับชมตัวนี้นะครับที่เห็นเป็นรูปคอมพิวเตอร์เนี่ยคือผมเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องให้ดู วิธีเปิดกล้องนะครับมาดูที่ปุ่มตรงนี้ของคุณครูเนาะ กด Ctrl บวก E หรือไม่ก็กดเปิดกล้องตรงนี้ผมจะลองเปิดกล้องตรงนี้ดูกล้องอ่ะเห็นแล้วนี่เป็นหน้าอาจารย์เนาะส่วนคนที่เรียน ก็จะเป็นหน้าของเรา มุมเล็กๆตรงนี้มันจะเขียนว่าคุณอยู่ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นครูที่กำลังจะสอน จะดูกล้องยังไง ก็ต้องดูประมาณเนี้ยถ้าผมจะเปิดกล้องผมสามารถกดเปิดได้ อ่ะสามมุมนี่ถ้านักเรียนเปิดกล้อง นะครับคุณครูนักเรียนก็จะเห็น กล้องตรงนี้เนาะ สำหรับนักเรียนการจบสนทนาง่ายมาก ปุ่มสีแดงโลโลกดไปโลด แปลว่ากดไปเลยนะ ภาษาอีสาน ผมก็จะกดปิดการสนทนาตรงนี้ไป มันจะบอกให้คะแนนไหม ก็กดกากบาทไปไม่ให้ มาที่คอมพิวเตอร์ของเรา ผมก็จะหยุดการแบ่งปันหน้าจอ มันก็จะมี pop-up แจ้งเตือนว่าเด็กธนากร TNK เนี่ยออกไปแล้ว โอเค บนโทรศัพท์นี้เราก็ไม่มีอะไรมาก สามารถเรียนจบแล้วปิดไปออกไปได้เลย เรามาดูของคุณครูจะปิดกันอย่างไร ไม่งงเนาะ ของคุณครูนะครับ ปุ่มสีเขียวๆตรงนี้ <laughs> สีเขียว ของคุณครูนะครับ ปุ่มสีแดงตรงนี้ก็กดปิดยกเลิกการโทรกดจบการโทรหรือออกจากการโทร แนะนำนะครับ ถ้าเป็นครูให้จบการโทรนะครับ ไม่ใช่ออกจากการโทรนะ ถ้าครูเปิดกล้องใหม่เข้าเว็บใหม่เข้าลิงก์ใหม่มันก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมแล้วมันจะอันตรายได้นะ แนะนำนะ โอเค กดจบการโทรไปปุ๊บกดไม่ติดเมาส์มีปัญหา โอเค การโทรเสร็จสิ้น กดวางสาย แล้วกดออกจากการโทรได้เลย มันก็จะขึ้นหน้าให้ 5 ดาว แล้วก็ไปให้ 5 ดาวมัน อะไรก็ว่าไป แล้วก็ปิดโปรแกรมไปได้เลย โอเค นี่นะครับคือวิธีการง่ายๆสำหรับการเข้าการประชุมการเรียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Google Meet บนคอมพิวเตอร์และบนมือถือ หวังว่าคงไม่งง สนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์หรือสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ อ่ะ ผู้ใหญ่ใจดีโฆษณาจากแฟนเพจ TNK Studio เข้ามาแล้วนะครับ แฟนเพจเราเองเป็นสปอนเซอร์ตัวเองที่ไหนมีแล้ว มาไปดูโฆษณากัน โอเค โฆษณาก็จะประมาณนี้สนใจก็ติดต่อที่เบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ